Adisebaba.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อไฮดี้ เนื่องจากว่าเธอได้สูญเสียพ่อแม่ไป คุณน้าจึงเป็นคนดูแลหนูน้อย แต่วันหนึ่ง คุณน้าได้พาไฮดี้ไปยังกระท่อมหลังน้อยในหุบเขาของคุณตา คุณตาแอลมของเธอเป็นชายชราอารมณ์บูดที่อาศัยอยู่ในกระท่อมหลังน้อยในหุบเขาแอลป์ นี่เป็นครั้งแรกที่ไฮดี้พบคุณตาของเธอ เมื่อได้บอกกับคุณตาว่านางได้งานใหม่ในอีกเมืองหนึ่ง คุณน้าของไฮดี้ก็ทิ้งหนูน้อยไว้กับคุณตาและกลับเข้าเมืองไป ถึงแม้ว่าคุณตาแอลมจะคุ้นชินกับการอยู่อย่างสันโดษห่างไกลจากผู้คน จริงๆแล้วเขาก็ดีใจที่หลานสาวมาอยู่ด้วย แต่เขาก็ไม่ได้แสดงออกให้ไฮดี้เห็น ชายชราจัดเตียงอันน่านอนให้หลานสาวในห้องใต้หลังคา ไฮดี้รักคุณตาของเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ และช่วงเวลาแห่งความสุขของเธอก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในหุบเขาแห่งนี้ เมื่อเธอตื่นขึ้นมาตอนเช้า เธอก็ได้รับการแนะนำให้รู้จักกับสุนัขตัวเบ้อเริ่มของคุณตา มันมีชื่อว่าโจเซฟ ไฮดี้รักโจเซฟ แล้ววันหนึ่ง ในขณะที่เธอกำลังเล่นซ่อนตัวอยู่ในหุบเขา เธอก็ได้พบปีเตอร์เด็กเลี้ยงแกะ ผู้ซึ่งกำลังดูแลฝูงแพะบนทุ่งหญ้า
ฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลย
จ้าฉันเพิ่งมาถึงน่ะ ตั้งแต่นี้ไปฉันจะไปอยู่กับคุณตาที่นี่ ในวันต่อๆมา ปีเตอร์เริ่มพาไฮดี้ไปให้อาหารแพะบนทุ่งหญ้ากับเขาด้วย พวกเขาเริ่มเล่นซ่อนตัวในหุบเขาด้วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างช่างแปลกใหม่และน่าตื่นเต้นสำหรับไฮดี้เสียเหลือเกิน เธอได้เรียนรู้มากมายจากปีเตอร์เกี่ยวกับการเป็นเด็กเลี้ยงแกะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยแสดงออก คุณตาแอลมก็รักไฮดี้เป็นอย่างมาก เพราะได้วิ่งเล่นสนุกสนานไปตามทุ่งหญ้าทั้งวัน ไฮดี้จึงมีความสุขมาก แต่เธอก็ไม่เคยลืมที่จะช่วยคุณตาทำงานบ้าน และหนึ่งในงานโปรดของเธอคือการอบขนมปังก้อนเล็กๆในเตาอบไม้ของคุณตา เธอนำขนมปังที่อบเองไปฝากคุณยายของปีเตอร์ด้วย และคุณยายของปีเตอร์ก็จะให้นมแพะสดกับเธอ วันหนึ่ง ฤดูร้อนก็จากไปและฤดูหนาวก็มาเยือน เมื่อปีเตอร์ต้องไปโรงเรียน ไฮดี้ก็โดนทอดทิ้งอยู่คนเดียว และหนูน้อยก็รู้สึกเบื่อในที่สุด เธออารมณ์เสียมากที่เธอตัวเล็กเกินกว่าจะได้ไปโรงเรียนอย่างปีเตอร์ วันหนึ่ง คุณน้าก็กลับมาเพื่อพาไฮดี้เข้าเมือง เธอจะได้เรียนที่บ้านและทำงานด้วย ตอนแรกคุณตาแอลก็อารมณ์เสียเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเขาได้คิดดูอีกที เขาก็รู้ว่านี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับไฮดี้ การได้อยู่ในเมืองและได้เรียนรู้เขียนอ่าน แต่หนูไม่อยากไปจากที่นี่ หนูรักคุณตา ไฮดี้งองแง แต่สุดท้ายเธอก็โดนโน้มน้าวจนไป หลังจากที่คุณน้าสัญญาว่าจะกลับมาที่หุบเขาแห่งนี้ในอีกไม่นาน คุณน้าและไฮดี้มาถึงที่คฤหาสน์หลังจากการเดินทางด้วยรถไฟที่ยาวนาน โอ้โห บ้านใหญ่จังเลย ฉันจะได้มาอยู่ที่นี่เหรอเนี่ย ไฮดี้พบกับคลาร่าเด็กน้อยที่อยู่ในบ้าน คลาร่าเดินไม่ได้ เนื่องจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตอนเธอยังเล็ก จริงๆ แล้วคุณน้านำตัวไฮดี้มาที่นี่เพื่อให้เป็นเพื่อนแก้เหงาของคลาร่า คลาร่ากับไฮดี้เข้ากันได้ดีมาก และกลายเป็นเพื่อนสนิทของกันและกัน โดยความที่ไม่ค่อยรู้เรื่องชีวิตในชนบท ไฮดี้มักทำให้คลาร่าขำเสมอด้วยความซุ่มซ่ามอันน่าหัวเราะของเธอ คุณยายของคลาร่าเป็นผู้หญิงที่เจ้าระเบียบและเข้มงวดมาก
ตื่นได้แล้วยายคนขี้เกียจ ได้เวลาเรียนแล้ว เธอมีอะไรต้องเรียนอีกเยอะแยะนะ
คุณยายของคลาร่าพยายามสอนไฮดี้หลายสิ่งหลายอย่าง ตั้งแต่การนั่งและยืนที่เหมาะสม จนถึงการใช้มีดและส้อมบนโต๊ะอาหาร และไฮดี้ก็ต้องแต่งตัวเหมือนพวกที่อยู่ในเมืองด้วย แต่หนูน้อยรู้สึกไม่สบายในชุดกระโปรงพวกนี้เลย คลาร่าก็ช่วยสอนการอ่านเขียนให้ไฮดี้ด้วย ถึงแม้ว่าไฮดี้จะชอบการอยู่ที่นี่กับคลาร่า เธอก็คิดถึงคุณตาและหุบเขาอย่างมากถึงมากที่สุด ไฮดี้ถึงกับกินอะไรไม่ลงเพราะความเศร้าสร้อย หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความโหยหา พ่อและยายของคลาร่ารับรู้ถึงความเศร้าสร้อยของไฮดี้ หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาจึงตัดสินใจส่งไฮดี้กลับไปหาคุณตาของเธอ แต่คลาร่านั้นเศร้าใจมาก เพราะไฮดี้กำลังจะจากไป
การรักใครสักคนอย่างแท้จริง เรายอมอยากให้เขามีความสุข
คุณยายพูด และแล้วก็ถึงเวลาต้องลาจาก ในขณะที่ไฮดี้กำลังไป คุณยายของคลาร่าบอกว่าคลาร่าจะไปเยี่ยมไฮดี้ในหุบเขาปีหน้า ด้วยความดีใจที่ได้กลับมาที่ภูเขาอีกครั้ง หนูน้อยแวะบ้านปีเตอร์ก่อนกลับบ้านตัวเอง และให้ขนมปังที่คลาร่าฝากมากับคุณยายของปีเตอร์ เธอทิ้งชุดกระโปรงอึดอัดนั่น แล้ววิ่งกลับบ้านไปกอดคุณตาให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ และพวกเขาก็มีความสุขอีกครั้ง จากนั้นสักพักไฮดี้ก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะจดหมายที่เธอได้รับเขียนว่าคลาร่าจะมาเยี่ยมเธอเร็วๆนี้ ในหุบเขาแอลป์คลาร่าชอบปีเตอร์มาก แต่ปีเตอร์กลับรู้สึกลังเล เพราะเขากลัวว่าไฮดี้จะกลับเข้าเมืองไปกับคลาร่า คลาร่าปีเตอร์และไฮดี้มีความสุขที่สุดในชีวิตบนเนินเขา อากาศบริสุทธิ์ธรรมชาติและผลไม้สดดีกับคลาร่ามากๆ แต่ปีเตอร์เริ่มรู้สึกอิจฉาที่ไฮดี้สนิทกับคลาร่ามาก แถมปีเตอร์ยังไม่ชอบอุ้มคลาร่าขึ้นรถเข็นและเข็นเธอไปมา วันหนึ่ง เขาผลักรถเข็นของคลาร่าตกหน้าผาไป เขาคิดว่านี่คงจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ ด้วยการไม่ใช้รถเข็นและการสูดอากาศบริสุทธิ์จากหุบเขา คลาร่าเริ่มแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเธอเริ่มเดินได้อย่างช้าๆ ด้วยความช่วยเหลือจากไฮดี้ เมื่อเวลาผ่านไป เธอเริ่มก้าวเดินโดยที่ไม่ต้องพึ่งใคร ฉันเดินได้แล้ว เย้ไฮดี้ ฉันเป็นหนี้บุญคุณเธอจริงๆ วันหนึ่ง เมื่อพ่อและยายของคลาร่ามาเยี่ยม และเห็นคลาร่าเดินได้ พวกเขาแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง พวกเขาขอบคุณคุณตาแอลมและไฮดี้ และตอนนั้นเอง ปีเตอร์รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไปมาก เขาสารภาพว่าตนเองเป็นคนผลักรถเข็นคลาร่าตกหน้าผาไป
ผมต้องขอโทษทุกคนจริงๆ สิ่งที่ผมทำไปมันผิดมากๆ
เราให้อภัยเธอ สิ่งที่เธอทำมันผิด แต่เราก็ดีใจที่คลาร่าเดินได้แล้ว
<laughs>
พวกเขาหัวเราะอย่างมีความสุข คลาร่าและครอบครัวสัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมอีกครั้งในฤดูร้อนหน้า และพวกเขาก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไปตลอดกาล เด็กหญิงตัวน้อยอายุสิบขวบ ผู้มีเรือนผมสีทองและใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มอยู่เสมอ pollyanna ส่งต่อความสุขให้ผู้คนรอบกาย แต่เธอสูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่ยังเล็กมาก และถูกทิ้งไว้ตามลำพัง เธออาศัยอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าเป็นเวลานานทีเดียว เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก คุณน้าผู้ร่ำรวยของเธอจึงตกลงยอมอุปการะเธอ คุณน้าของเธอนามว่าคุณพอลลี่ เตรียมห้องใต้หลังคาขนาดเล็กไว้ให้ pollyanna แนนซี่ซึ่งเป็นสาวรับใช้ในบ้านหลังนี้ดีใจมากที่ได้รู้เรื่อง หวังว่าแขกตัวน้อยของเราจะทำให้คุณพอลลี่จอมขี้โมโหร่าเริงขึ้นมาได้ เมื่อมาถึงที่บ้าน pollyanna ก็ร้องไห้ด้วยความดีใจ เธอโอบกอดคุณน้าอย่างเต็มแรง แต่คุณน้าของเธอกลับดูเคร่งเครียด นางพา pollyanna ไปดูห้องต่างๆในบ้าน pollyanna ถึงกับพูดไม่ออกเมื่อเห็นทั้งขนาดและความร่ำรวยของบ้านหลังนี้ คุณน้าพาเธอไปยังห้องใต้หลังคา นี่ห้องของเธอ และมื้อเย็นเริ่มตอนหกโมง อย่าลืมล่ะ pollyanna ชื่นชอบห้องของตัวเองเป็นอย่างมาก เมื่อได้เห็นห้องอื่นๆในบ้านแล้ว pollyanna ไม่ได้คิดเลยด้วยซ้ำว่าทำไมคุณน้าถึงให้เธออยู่ในห้องใต้หลังคา เมื่อถึงเวลาหกโมง คุณพอลลี่ก็มานั่งที่โต๊ะทานอาหารเย็น แต่ pollyanna ยังมาไม่ถึง ยายหนูนั่นไปไหน ให้ดิฉันไปตามไหมคะ คุณพอลลี่ ไม่ต้อง หลังจากทานมื้อเย็นเสร็จ คุณพอลลี่ตรงไปยังห้องหนูน้อย และเห็นว่าไม่มีใครอยู่ นางรีบไปที่สวนเพื่อบอกคนสวนว่าหนูน้อยหายไป แต่คนสวนกลับชี้ไปยังโขดหินที่ริมหน้าผา หนูน้อยยืนอยู่ตรงนั้น แนนซี่รีบวิ่งไปหา pollyanna ทันที และพวกเขาก็กลับไปยังวิลล่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น pollyanna ก็สามารถมองโลกในแง่บวกได้เสมอ สิ่งนี้ทำให้แนนซี่ประหลาดใจมาก เธอจึงถาม pollyanna ถึงเคล็ดลับในการคิดบวก เกมแห่งความยินดี คุณพ่อเคยสอนหนูไว้ ตอนหนูเด็กๆ มีหญิงใจดีคนหนึ่งส่งไม้ค้ำยืนมาให้เรา พอหนูถามว่าทำไม นางก็ตอบว่า ตราบใดที่เราเห็นมันอยู่ตลอด เราก็จะรู้สึกซึ้งใจที่เราไม่ต้องพึ่งพามัน ทำให้เรารู้สึกยินดี เมื่อไหร่ที่หนูและพ่อรู้สึกข้องใจ เราก็จะคิดถึงวันนั้น และเราก็พบเหตุผลให้รู้สึกยินดีในเวลากลางคืน pollyanna ร้องไห้อย่างหนักในห้องนอนของเธอ <laughs> คุณพ่อที่รักผู้อยู่ท่ามกลางนางฟ้า หนูพยายามเล่นเกมของเราแล้วนะ แต่ถ้าพ่อต้องมาติดอยู่ในห้องใต้หลังคาที่มืดมิดคนเดียวแบบนี้ พ่อก็คงรู้สึกยินดีได้ยากเหมือนกันวันต่อมา pollyanna เดินลงบันไดไปยังสวนและกอดคุณน้า คุณน้าคะ คุณน้าที่รัก เช้านี้หนูดีใจเหลือเกินที่ยังมีชีวิตอยู่ เราบอกอรุณสวัสดิ์กันแบบนี้หรือ หลังจากพูดเสร็จ น้าพอลลี่ก็หันหลังและเดินจากไป เฝ้ามองทั้งสองอยู่ห่างๆ คนสวนชราก็น้ำตาซึม เขาจึงไปหา pollyanna และบอกว่าหนูน้อยหน้าเหมือนแม่แค่ไหนพอรู้ว่าคนสวนรู้จักแม่ของเธอ หนูน้อยก็ดีใจเป็นอย่างมาก เมื่อเวลาผ่านไปชีวิตของ pollyanna ในวิลล่าแห่งนี้ก็ดีขึ้น หนูน้อยจะทานอาหารเช้าและตรงไปทำการบ้านกับคุณน้าทันที และหลังจากมื้อกลางวัน เธอจะมีเวลาว่างจนถึงหกโมงเย็น หนูน้อยไปซื้อของใช้ในบ้านบางส่วนด้วยซ้ำวันหนึ่งในขณะที่อยู่ในเมือง เธอเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อโค้ทสีดำตัวยาว พร้อมหมวกทรงกระบอก ถึงแม้ว่าเธอจะพยายามเป็นเพื่อนกับเขา เธอก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาพูดอะไรกับเธอ เวลาผ่านไปสักพัก และเธอก็เห็นผู้ชายคนนี้อีก เธอพยายามจะคุยกับเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้เขากลับเป็นฝ่ายชวนคุยเอง แนนซี่ตกตะลึงเป็นอย่างมาก เพราะผู้ชายคนนี้คือคุณเพนโดตัน ผู้ร่ำรวยมหาศาล เขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังมหึมาเพียงลำพัง และไม่เคยพูดกับใครเลย วันต่อมา pollyanna กลับบ้านมาพร้อมกับสุนัขที่อ่อนแรงมาก คุณพอลลี่ไม่ได้พูดอะไร แต่วันต่อมาหนูน้อยพาเด็กผู้ชายคนหนึ่งกลับมาด้วย และคุณพอลลี่ก็โมโหเป็นอย่างมาก พอได้แล้ว pollyanna ในเรื่องทุเรศที่เธอทำมาทั้งหมดเนี่ย เรื่องนี้แย่ที่สุดแล้ว ทำอย่างกับว่าการเอาหมาแมวข้างถนนมาเลี้ยงมันยังไม่พอ นี่ถึงขนาดเอาขอทานเข้าบ้านฉันเลยเหรอ
ผมไม่ใช่ขอทานครับคุณนาย
พอพูดเสร็จเด็กชายก็วิ่งหนีออกจากบ้านไป แต่ pollyanna ก็ยังมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือเด็กคนนี้จากข้างถนน ในเดือนกันยายน pollyanna เริ่มไปโรงเรียน หนูน้อยชื่นชอบโรงเรียนในเวลาไม่ช้าหลังจากนั้น วันหนึ่งในขณะที่ pollyanna ไปเยี่ยมคุณเพนโดตัน เขาก็ขอไม่ให้ pollyanna จากไป และถามว่าหนูน้อยจะอยู่กับเขาได้ไหม แน่นอนว่า pollyanna ให้คำตอบไม่ได้อยู่แล้ว คุณเพนโดตันจึงอธิบายทุกอย่างให้ pollyanna ฟัง
ตอนลุงยังหนุ่มๆ ลุงตกหลุมรักแม่ของหนู ลุงรักเธอมาก แต่แม่ของหนูไม่เคยตอบรับรักจากลุงเลย จากนั้นไม่นาน เธอก็แต่งงานกับพ่อของหนู และย้ายออกจากเมืองนี้ไป
หลังจากวันนั้นมา คุณเพนโดตันก็ดูจะอารมณ์เสียกับโลกรอบตัวเขาไปหมด เขามักจะมีสีหน้าหมองคล้ำตลอดเวลา แต่การที่ pollyanna หน้าตาเหมือนแม่ของเธอ ก็ทำให้เขาสามารถมองโลกในแง่ดีขึ้น ด้วยเหตุนี้หากมี pollyanna อยู่ข้างกาย เขาก็จะมีเหตุผลในการอยู่ต่อไป
ย้ายมาอยู่ข้างๆลุง แล้วเราก็จะมีความสุข หนูเห็นลุงเป็นเหมือนพ่อก็ได้ และลุงจะเลี้ยงหนูเหมือนลูกสาว
แต่ถึงแม้ว่าคุณน้าจะไม่เคยแสดงออกให้เห็น หนูน้อยก็รู้ว่านางรักเธอมาก หนูน้อยไม่อยากจากคุณน้าไป แต่ก็ไม่รู้ว่าจะบอกคุณเพนโดตันยังไงดี ในที่สุดเธอก็พบทางออก เธออยากให้คุณเพนโดตันรับเลี้ยงจิมมี่ เด็กชายที่คุณน้าปฏิเสธรับไว้ และคิดว่าด้วยวิธีนี้คุณเพนโดตันและจิมมี่จะได้มีความสุขด้วยกัน และ pollyanna ก็สามารถไปเยี่ยมทั้งคู่ได้บ่อยขึ้น คุณเพนโดตันจึงขอให้เด็กทั้งสองมาพบในวันรุ่งขึ้น แต่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน อุบัติเหตุอันน่าสลดใจก็เกิดขึ้น รถยนต์พุ่งเข้าชน pollyanna เมื่อลืมตาขึ้นมาในโรงพยาบาลหนึ่งวันหลังจากอุบัติเหตุ pollyanna ก็รู้สึกดีใจมากที่ยังมีชีวิตอยู่และไม่อยากให้คุณน้าจากข้างกายไปไหนเลยเธอกำลังซึมซับช่วงเวลาแห่งความสุขที่คุณน้าเรียกเธอว่าสุดที่รักของน้าสองสามวันถัดมา pollyanna จึงออกจากโรงพยาบาลแต่เธอไม่สามารถใช้งานขาของตัวเองได้อีกต่อไปเมื่อคุณเพนโดตันมาเยี่ยม pollyanna เขาเล่าข้อเสนอของตนสำหรับ pollyanna ให้คุณพอลลี่ฟังและเล่าว่าหนูน้อยปฏิเสธข้อเสนอนี้เพราะคุณน้าของตน หลังจากที่ได้รู้เรื่องนี้ความรักที่คุณพอลลี่มีต่อหนูน้อยก็ทวีคูณมากขึ้นหลายเท่านางอนุญาตทุกอย่างที่ทำให้ pollyanna มีความสุขคุณหมอจากในเมืองที่ทุกคนรอคอยมาถึงช้ากว่ากำหนดไปหนึ่งสัปดาห์หลังจากตรวจ pollyanna เรียบร้อย
น่าเสียดายจริงๆ เด็กคนนี้จะเดินไม่ได้อีกแล้ว
โธ่ไม่นะเมื่อรู้เข้าคุณพอลลี่ก็เริ่มร้องไห้และเป็นลมไปหลังจากนั้น เมื่อได้ยินเสียงคุณป้า pollyanna ก็เริ่มร้องไห้อย่างหนัก และตอนนั้นทุกคนก็เฝ้ารอวันอันแสนเศร้าใจ ทุกคนเสียน้ำตาให้เธอ pollyanna จึงเล่าเรื่องเกมแห่งความยินดีให้ทุกคนที่มาเยี่ยมเธอฟัง เพื่อทำให้ pollyanna มีความสุขคุณเพนโดตันจึงตัดสินใจอุปการะจิมมี่ เมื่อ pollyanna รู้ข่าวดีเธอก็ดีใจเป็นอย่างมาก คุณพอลลี่แทบไม่อยากเชื่อเลยว่านางเป็นคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องเกมแห่งความยินดี เมื่อเริ่มคุยกับแนนซี่นางเลยได้รู้เรื่องทุกอย่าง จึงรีบไปหา pollyanna ทันที งั้นเกมแห่งความยินดีจากนี้ไปเราจะเล่นเกมนี้ด้วยกันนะจ๊ะ เย้ นี่เป็นข่าวดีที่สุดเลยนะพอลลี่ในระหว่างนั้นหมอของคุณเพนโดตันต้องการพบ pollyanna แต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งเนื่องจากการโต้เถียงกับคุณพอลลี่เมื่อหลายปีก่อนคุณหมอคนนี้ไม่เคยย่างเท้าเข้ามาในบ้านหลังนี้เป็นเวลาสิบห้าปีแล้ว แต่ในที่สุดทั้งสองก็ต้องยุติการโต้เถียงและพาหนูน้อยไปโรงพยาบาลที่อยู่นอกเมือง คุณหมอของคุณเพนโดตันดูแล pollyanna และบอกว่ายังมีความหวังอยู่ สองสามเดือนผ่านไปคุณน้าพอลลี่ก็ได้รับจดหมายจาก pollyanna ถึงคุณน้าพอลลี่ที่รัก หนูมีข่าวดีมากมาบอกค่ะ การบำบัดจบลงด้วยผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ในที่สุดหนูก็จะเดินได้แล้ว คุณหมอบอกว่าหนูจะกลับบ้านได้เร็วๆนี้ อยากจะเดินกลับบ้านเองจริงๆเลย โอ้โห หนูมีความสุขมากๆเลยค่ะ ทุกอย่างทำให้หนูมีความสุข ที่จริงหนูมีความสุขที่หนูใช้ขาไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะถ้ามันไม่เกิดขึ้น หนูก็คงไม่รู้สึกซาบซึ้งในการใช้งานมันได้ขนาดนี้ หวังว่าจะได้พบกันเร็วๆนี้นะคะ ด้วยรัก pollyanna